ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการประของปีนังไชนีสทาวน์เฮาส์ในวันนี้ กับอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาประเทศไทย มีความสัมพันธ์ของภาคใต้ และเป็นประตูผ่านไปยังประเทศเพื่อนบ้าน คือมาเลเซียและสิงคโปร์ความสัมพันธ์อันดีที่ต่อเนื่อง และยาวนานจากทางการค้าได้เช่นเดิม ปัจจุบันหลังจากสถานการณ์
ได้ครับได้ครับก็ Deputy uh, uh, District Officer, Chief Officer to the Governor that uh, uh, Hat Yai is a gateway to Malaysia, in especially in terms of trade and investment. But the relationship has been
ความเป็นสังคมพหุของวัฒนธรรมที่ได้หล่อหลอมจังหวัดสงขลานั้นเป็นจังหวัดที่มีความสำคัญในภาคใต้ใน สิบสี่ จังหวัด อย่างเมื่อสักครู่ที่ได้ยินไป สามศาสนาที่สำคัญ ศาสนาพุทธ ศาสนาการอยู่ร่วมกัน อย่างอย่างความเอื้ออาทรความรักความสามัคคีอันนี้เป็นสิ่งที่
Complete the linkage roads. Actually, this is part of the, the visit by the Prime Minister on, yeah, sorry, Buddhist, Muslim, and also Chinese Hongzhi.
Of Songkhla Province, Khun Jesada Chitrat, Representative of District Chief Officer of Hat Yai. So uh, please feel free to have one in the song. Secretary General of Penang Chinese Town Hall, Mister Liu Zhu Hui.
ไทยเชื้อสายจีนที่นับถือในในศาสนาของของซึ่งมีประวัติความเป็นมาอย่างยาวนานนะถ้านับกันก็อย่างต่ำๆในสี่ร้อยปี
ทุนระหว่างจังหวัดสงขลาและเมืองปีนัง สอง และรวมถึงการขนส่งโลจิสติกส์ สาม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อำเภอหาดใหญ่จึงได้จัดประชุม
ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะที่ได้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีนะคะ
รองประธานซึ่งเป็นหัวหน้าคณะนะครับกล่าวอะไรนิดหน่อยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของปีนังนิดหน่อยครับขอบคุณครับ
Uh, two country. So, uh, as well as Penang trade presence on the border between Songkhla and Bukit Kayu Hitam.